ตาดำปะดาตา หืม น่าสนใจดีนี่ โอ้ฉันต้องเตรียมตัวแล้ว หวังว่าจะมีเวลาพอให้แต่งหน้านะ กระเป๋าเครื่องสำอางฉันอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่เอง มันหายไปไหนหมดล่ะ แล้วทีนี้จะทำยังไงดี แซม
อะไร ฉันเปล่าทำอะไรสักหน่อย
ไม่ได้เอาเครื่องสำอางฉันไปหรอ
เออทำไมฉันต้องเอาของแบบนั้นไปด้วย เธอน่าจะถามสแมนธาดีกว่านะ
สแมนธาก็คงไม่ยอมรับหรอก ถึงเธอจะเอาไปก็เถอะ ทำไงดีละฉัน เดี๋ยวนะ ฉันว่าเรายังพอมีอะไรเหลืออยู่ ใช่ ฉันรู้แล้ว ถึงวันนี้ฉันอาจจะไม่ได้ไปประชุม แต่อย่างน้อยฉันก็จะซ่อนเครื่องสำอางให้ดีได้ ไงทุกคน เครื่องสำอางฉันหายไปหมดเลย แต่เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเอาไปได้อีก ฉันเลยจะซ่อนมันในที่ที่แซมและสแมนธาคิดไม่ถึง ในผลไม้ไงล่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าสองคนนั้นจะหาไม่เจอ เราเริ่มจากเบส ครีมรองพื้นแบบน้ำก่อน ฉันจะแปลงร่างให้มันเป็นทับทิม เราจะต้องนำสไตโรโฟมบอลมาตัดครึ่งแบบนี้
ฉันได้กลิ่นการทำงานฝีมือ นี่แอบทำโดยไม่มีฉันหรอ
เปล่าแซมมี่ ฉันแค่จัดห้องแล้วบังเอิญเจอลูกบอลนี้ แล้วก็
จัดห้องงั้นหรอ งั้นฉันขอบาย
ใช่ไปเถอะจ้ะ ไม่งั้นฉันจะให้เธอช่วยจัดด้วยนะ
โอ้ไม่นะ
<laughs> ดีแล้ว งั้นมาทำงานของเราต่อกัน เราจะทำช่องในลูกบอลให้เท่ากับขนาดขวดครีมรองพื้น สไตโรโฟมนี้นุ่มมาก เราจึงใช้นิ้วกดลงไปได้ง่ายๆแบบนี้ และก็ทำเหมือนกันกับอีกซีกหนึ่ง เยี่ยมเลย ทีนี้ก็นำขวดครีมรองพื้นเข้าไปข้างใน พอดีเป๊ะเลย เราจะติดกาวทั้งสองซีกเข้าด้วยกันโดยใช้กาวตราช้าง ตรงนี้เราใช้กาวร้อนไม่ได้นะคะ เพราะมันจะทำให้เป็นช่อง ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น จากนั้นก็กดมันเข้าด้วยกันแบบนี้ แต่มันยังไม่เหมือนทับทิมเลยใช่ไหมคะ แต่เราจะใช้ผ้าสีแดงเข้มเพื่อทำให้เหมือนสีของเปลือกทับทิม เราจะใช้กาวแบบพิเศษเพื่อติดมันลงไปบนลูกบอล โดยทากาวให้เป็นเส้นแบบนี้ จากนั้นค่อยๆติดลงไปบนลูกบอล และเราก็ทำซ้ำไปทั้งสี่ด้านของผ้า ทากาว แล้วกดลงไป ค่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ทีนี้ก็ตัดส่วนที่เกินออกเพื่อทำให้ผ้าพอดีอย่างลงตัว ระวังกรรไกรด้วยนะคะ และอย่าตัดผ้าออกมากไปนัก เรายังต้องใช้มันติดกับลูกบอลอยู่ ทำให้แน่ใจว่าไม่มีเหลือช่องว่าง มันจะต้องหุ้มให้ทั่วทั้งพื้นผิว เราจะไม่ตัดตรงมุมออก เพราะมันจะใช้ทำเลียนแบบเปลือกทับทิม และสิ่งนี้จะช่วยให้มันดูสมจริงมากขึ้น เราจะใช้ผ้าสีเหลืองเพื่อเลียนแบบด้านในของเปลือกทับทิม เราติดมันลงไปบนผ้าสีแดงแล้วกดให้แน่น อย่าให้หลุดจากกัน แบบนี้ แต่ละด้านค่อยๆทำช้าๆ เพื่อให้มันออกมาดูเหมือนจริง และเราก็จะใช้สีกับพู่กันเพื่อตกแต่งให้ทับทิมสมจริงยิ่งขึ้น โดยเราจะใช้สีเหลืองเหมือนกับสีเปลือกด้านในของทับทิม เกือบเสร็จแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็ค่อยๆตัดตรงปลาย อ่ะฮะ และก็อีกอันนึง แบบนี้แหละ สุดท้ายเราต้องใช้เม็ดพลาสติกครึ่งซีก แน่นอนต้องเป็นสีแดง โดยใช้กาวติดมันไว้ด้านใน มันจะดูเหมือนทับทิมไงล่ะ ฉันจะติดไม่เยอะมาก แค่นี้ก็พอแล้ว น่าเหลือเชื่อ คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเหมือนจริงขนาดนี้ และมันก็ใช้ได้ด้วย ฉันคิดว่ามันใช้งานสะดวกขึ้นด้วย ทีนี้ฉันก็จะไม่ทำขวดแตกเหมือนคราวก่อนแล้ว เอิมเฉดสีนี้เข้มไปนะ ฉันคงซื้อมาตอนผิวฉันเป็นสีแทนน่ะ แต่ไม่เป็นไร นี่แค่เริ่มต้นนะคะ แล้วฉันจะซ่อนที่เหลือยังไงดีล่ะ โอ้ฉันชอบลิปกลอสนี้มากเลย กลิ่นมันเหมือน
โคคาโคล่า นี่เธอแอบดื่มโค้กคนเดียวเหรอ
เปล่าจะแซมมี่ นี่มันลิปกลอสนะ อยากลองไหมล่ะ
เออไม่ล่ะ เก็บของหวานแหววพวกนั้นไว้ใช้เองเถอะ
<laughs> เพื่อให้แน่ใจว่าแซมจะไม่เปลี่ยนใจและมาขโมยลิปกลอสฉันไป ฉันจะต้องซ่อนมันให้ดี และฉันว่ากล้วยปลอมนี่แหละเหมาะที่สุด เราจะค่อยๆตัดครึ่งกล้วยแบบนี้ ระวังการใช้มีดหรือควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้นะคะ และเราก็ต้องทำรูข้างใน นั่นอะไรน่ะ ปูนซีเมนต์หรอ ฉันต้องเรียกผู้ช่วยแล้วล่ะ แซมมี่จ๊ะ
ใครเรียกท่านปรมาจารย์เหรอ
ฉันอยากให้เธอช่วยดึงซีเมนต์ออกจากกล้วยทีนะจ๊ะ แต่อย่าถามนะว่าทำไม
จัดไป
ใครจะไปคิดว่ามีปูนซีเมนต์อยู่ข้างในกล้วยปลอมแบบนั้น ถ้าเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันกดไลค์ด้วยนะคะ
ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย แต่เสร็จแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะท่านปรมาจารย์น้อย
<laughs>
ดูดีมากเลย เพียงแค่สีขาวนี้มันดูไม่เป็นธรรมชาติไปหน่อย แต่ไม่มีปัญหา เราจะใช้สีเหลืองอีกครั้ง และทาลงไปให้ทั่วทั้งส่วนที่เป็นสีขาว ส่วนที่เห็นได้ชัดนะ <laughs> ระหว่างที่รอให้สีแห้ง เราจะใช้กาวร้อน ฉันต้องติดลิปกลอสไว้ข้างในกล้วย เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่หลุดออกมา แบบนี้ ค่อยๆนะ ฉันไม่อยากทำให้มันหัก แล้วก็ติดชิ้นที่สองที่เป็นฝาลงไป ช้าๆเหมือนเดิมนะ แบบนี้ และนี่ไงคะ ผลลัพธ์ ไหนลองเปิดดูสิ ว้าว อืม สะดวกมากเลยล่ะ ผลไม้เขตร้อนที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดคืออะไรคะ ของฉันคือมะเฟืองล่ะ แต่ตอนนี้มันจะไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่มันยังเป็นที่ซ่อนที่เหมาะที่สุดของมาสคาร่าฉันด้วย ไม่มีอะไรเหมาะเท่านี้อีกแล้ว เพื่อทำให้มะเฟืองสมจริง เราต้องใช้กาวเยอะๆหน่อย แต่คราวนี้เราจะใช้ทั้งกาวร้อนและกาวแท่งเลย เราต้องติดกาวแท่งลงไปบนมาสคาร่า มันจะอ่อนนุ่มและช่วยสร้างรูปทรง เราต้องใช้ทั้งหมดห้าแท่งด้วยกัน มันจะเป็นตัวฐานของมะเฟือง มาตัดตรงปลายออกนิดหน่อยเพื่อให้มันดูกลมขึ้น แต่เพื่อทำให้มะเฟืองใหญ่ขึ้นเราต้องใช้กาวเพิ่ม เราจะทามันลงไปแบบนี้และทิ้งไว้ให้แห้ง ทาลงไปเยอะๆเลย แต่อย่าให้มากเกินไปนะคะ เพื่อรักษารูปทรงของมะเฟืองไว้ ทั้งห้าแฉกเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราต้องเตรียมน้ำ และเราจะใช้ปืนเป่าลมร้อน แต่ควรมีผู้ใหญ่คอยช่วยดูแลด้วยนะคะ จุ่มน้ำให้เปียกนิดหน่อย แล้วค่อยๆคลึงผิวของลูกมะเฟือง ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเรียบดี จากนั้นเติมสีเขียวลงไปนิดหน่อย เพื่อทำให้มันดูเหมือนกับของจริง แต่แค่ตามขอบเท่านั้นนะ แต้มลงไป แบบนี้แหละ
สูเธอแอบระบายสีเหรอ
คือว่าฉันเออเออ
ไม่เป็นไร ฉันแค่จะแวะมาบอกว่าฉันกับแกรี่แข่งความเร็วกัน แล้วฉันก็ชนะ ยี่สิบ ตารวดเลยล่ะ
แซม แต่แกรี่เป็นหอยทากนะ เขาไม่
แกรี่เป็นหอยทากเพื่อนฉันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยล่ะ กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าคุณเคยชมวิดีโอของแกรี่แล้ว แล้วฉันไปเล่นกับเจ้าหนูหัวมันต่อนะ
<laughs> ขอให้สนุกนะจ๊ะ ส่วนฉันก็จะซุ่มทำงานฝีมือนี้ให้เสร็จ ฉันจะต้องใช้มาสคาร่านี้ ฉันจึงต้องค่อยๆตัดมะเฟืองตรงส่วนที่เป็นฝาเปิดพอดี กาวอาจจะตัดยากสักหน่อย ดังนั้นระวังด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบ เอาละค่ะทุกคน มาสคาร่าเรียบร้อยแล้ว เย่ มันเปิดได้ด้วย ดูสิ ฉันว่าแบบนี้ใช้งานง่ายขึ้นอีกต่างหาก ว่ากันว่าถ้าคุณทำตลับแป้งตกแต่เช้า วันนั้นคุณจะโชคร้าย ล้อเล่นนะคะ แต่ยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอยู่ดี เราหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ได้ด้วยการเก็บตลับแป้งไว้ในที่ปลอดภัย เช่นลิ้นชัก กระเป๋า หรือว่าในผลส้ม มันง่ายมากเลย ก่อนอื่นทำเครื่องหมายความกว้างของตลับแป้งบนลูกบอล ทุกคนจำได้ไหมว่าเราใช้โฟมทำงานฝีมืออะไรกัน หมายถึงในวิดีโออื่นนะคะ เขียนบอกเราในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาตัดตรงกลางเพื่อให้เป็นที่สำหรับเก็บตลับแป้งของเรา ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าควรระวังในการใช้ของมีคมด้วย
อุ๊ยโทษทีซูซี่ ฉันกับหนูหัวมันกำลังเล่นกันน่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเล่นต่อเถอะ
โอเค นี่หนูหัวมัน ฉันเก็บบอลได้แล้ว
<laughs> ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราใช้โฟมทำกันก่อนหน้านี้ และฉันก็จะใช้มันทำงานฝีมือนี้ด้วย เราจะใช้กาวติดตลับแป้งลงไปในซีกของลูกบอล ฉันจะหยอดกาว และกดลงไป และติดซีกที่สองลงไปบนอีกด้านของตลับแป้ง กระบวนการเหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะ และฮึบ กดลงไปให้มันชิดกัน เรียบร้อย perfect เลย ทีนี้ก็มาทาสีที่ขอบของตลับแป้งเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่โผล่ออกมา โดยใช้แปรงฟองน้ำเพื่อให้ง่ายขึ้น และใช้สีส้มทาทับให้ทั่ว ก็มันเป็นส้มนี่เนอะ <laughs> สงสัยจังว่าถ้าส้มมีสีอื่นๆด้วยจะเป็นยังไงนะ และเราก็ต้องใช้แท่งกาวร้อนสีเขียว เพื่อทำเป็นก้านของส้ม และมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ฉันจะค่อยๆตัดมันออกมาแบบนี้ อืม มันดูเหมือนการเหลาดินสอเลยว่าไหมคะ แล้วก็นำมันไปติดที่ผลส้ม เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะใช้ดินสอสีส้มเพื่อสร้างรอยบุ๋มเล็กๆ แบบนี้ก็จะยิ่งทำให้ส้มของเราดูเหมือนจริงเข้าไปอีก เรียบร้อย มาดูข้างในกันเถอะค่ะ วิตามินซีนี้ดีต่อผิวของคุณนะ <laughs> ทุกคนคะ ฉันขอแนะนำเลยนะ อย่าเข้านอนโดยไม่ล้างเครื่องสำอางกันก่อนเด็ดขาด คุณควรใช้เมคอัพรีมูเวอร์ด้วย ฉันเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ถ้าโลชั่นนี้หายไป โชคดีนะที่ฉันยังมีเหลืออีกขวดนึง และฉันก็จะซ่อนมันให้ดี ก่อนอื่น ฉันต้องใช้อลูมิเนียมฟอยล์แล้วหุ้มรอบๆที่ขวดแบบนี้ ค่อยๆนะคะ อย่าให้ขาด และกดมันลงไปให้ดีทุกด้าน ทีนี้นำฟอยล์มาเพิ่ม และทำเป็นลูกบอลเล็กๆ แล้วก็ตัดครึ่ง โอ้ง่ายจังเลยแฮะ เราต้องใช้หลายๆชิ้น เย้ แล้วก็เอาลูกบอลฟอยล์ผ่าครึ่งนี้ มาติดกาวลงไป และก็นำไปติดที่ขวด ทีละชิ้น โดยควรติดให้กระจายให้ทั่ว และเราต้องทำซ้ำหลายๆรอบจนกระทั่งทั้งขวดถูกหุ้มจนมิด เพื่อนๆพอเดาได้หรือยังคะว่าเราจะทำเป็นผลไม้อะไร ถ้ายังเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ตอนนี้แหละ เราจะนำผ้าสักหลาดสีเหลืองมาและตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ เราต้องใช้หลายๆชิ้นหน่อย ฉันจะไม่ใช้ไม้บรรทัดวัดเพราะแต่ละชิ้นไม่จำเป็นต้องเท่ากัน แค่ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆในขนาดที่ใกล้เคียงกัน เราควรใช้ผ้าสักหลาดเพราะมันจะได้ไม่ขาดรุ่ย ทีนี้ก็นำชิ้นผ้าพวกนี้ติดลงไปบนลูกบอลฟอยล์ครึ่งซีกที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ <sighs> รู้ไหมคะ ที่จริงแล้วขั้นตอนนี้อ่ะมันผ่อนคลายมากเลย <laughs> และ น่ารักจัง ติดอย่าให้เหลือช่องว่างนะคะ จากนั้นก็ติดชิ้นที่เหลือแบบนี้ ทากาวลงไปที่ขอบสองด้านของชิ้นสี่เหลี่ยมนี้ แล้วติดลงไปบนขวด เอาล่ะ ทีนี้เดาได้หรือยังคะ มันสมจริงสุดๆเลย <laughs> และอย่าลืมใช้ผ้าปิดด้านล่างด้วยนะคะ แล้วงานของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ นี่ไงคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะใช้ผ้าสักหลาดสีเขียวเพื่อทำเป็นใบ โดยตัดให้มันเป็นแบบนี้ เราควรค่อยๆทากาวนะคะ เพื่อไม่ให้มันเลอะเป็นคราบบนผ้า แล้วก็ติดแถบนี้บนฝาแบบนี้ อีกนิดนึง แล้วก็ทำแถวที่สองด้วยใบไม้สีเข้มกว่า มันจะทำให้งานของเราดูมีมิติโดยใช้เฉดสีของผ้า แต่คุณจะใช้สีเดียวก็ได้นะคะ ทีนี้ฉันแน่ใจแล้วว่าทุกคนรู้แล้วว่ามันคือสับปะรด เย้ ดูสิมันเจ๋งมากเลย มันดูเหมือนตะกร้าผลไม้ของจริงเลยล่ะ ในการทำงานฝีมือของเราเราสามารถใช้ของได้ทุกอย่างแม้กระทั่งของเหลือใช้ เราจะใช้เจ้านี้เพื่อทำเป็นลิ้นจี่ปลอมให้กับลิปบาล์มของฉัน ทรงตลับลิปบาล์มของฉันก็เหมาะที่จะเป็นลิ้นจี่อยู่แล้ว เราจะต้องใช้กาว โดยทามันเป็นชั้นบางๆให้ทั่วพื้นผิวของตลับลิปบาล์ม จากนั้นก็จุ่มลงไปบนเศษสไตโรโฟม <laughs> มันดูเหมือนเกล็ดน้ำตาลโรยคัพเค้กเลย แล้วก็ทำซ้ำให้ทั่วทั้งพื้นผิวของตลับเลย เรียบร้อย จุ่มลงไป คราวนี้เราต้องเพ้นท์มันด้วยสีขาวเพื่อเป็นรองพื้น แน่นอนลิ้นจี่ไม่ได้เป็นสีขาว เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ เขียนบอกในคอมเมนต์ด้วยนะ ทีนี้ก็มาทาสีให้ลิ้นจี่ของเรา โดยเราจะใช้สีชมพูสด <laughs> มันดูเหมือนสีของตัวแซมเลยว่าไหมคะ ทาลงไป และก็แต้มสีเขียวลงไปนิดหน่อยเพื่อให้ดูสมจริง เยี่ยม แปรงฟองน้ำนี่ยอดไปเลย ดูสิคะ ลิ้นจี่ของจริงเลยล่ะ
เออ เธอได้อะไรมาเหรอ
นี่เหรอ ผลไม้เขตร้อนน่ะ
ผลไม้เขตร้อน ฉันไม่รู้จักอ่ะ
อยากลองไหมล่ะ
เออ ไม่ล่ะ ผลไม้ไม่ใช่แนวของฉัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอันที่ดูสวยเหมือนอันนี้ก็เถอะ
เอางั้นไม่เป็นไรจ้ะ ฉันจะกินทั้งหมดเองเลยแล้วกัน
ตามสบายเลย ฉันจะไปหาลูกอมกิน
<laughs> ฉันว่ามันได้ผลล่ะ เครื่องสำอางของฉันปลอดภัยแล้ว ทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่องของเรา งานฝีมือใหม่ๆกำลังตามมาเร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ <sighs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะหลอกเขาได้